สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีรถ โตโยต้า Altis นะครับปีสิบสามนะครับผม คันนี้นะครับ ถ้าเป็นงานลอกสี หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับไม่ลอกสี หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ทำแค่สี หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน มีสามราคาให้เลือกเลยนะครับนี่ นะครับ เป็น หนึ่งจุดหก จี ปีสิบสามนะครับนี่ฮะดูดูเลยนะครับ นี่นะครับงานลอกสีทั้งคันจัดเต็ม หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน งานธรรมดาทั่วไปนะครับก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ทำแค่สีไม่ได้ทำพวกเบาะภายในให้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับเลือกเลยมีสามราคา อ่าออปชั่นปีใหม่นะครับออปชั่นปีใหม่นะครับเนี่ยเป็นตัว G นะครับปีสิบสามแท้เลยนะครับผม อ่าใส่ชื่อให้ลูกค้าเลยนะครับโอนใส่ชื่อให้ลูกค้าเลยคันนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่เลขสวยนะครับผม นะครับหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเราก็ขายนะครับแต่ไม่ได้ทำอะไรทำแค่แค่สีอย่างเดียวนะครับรายละเอียดไม่ได้เก็บนะครับ พวกเบาะอะไรก็ไม่ได้ทำนะครับผม พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักมานะครับเบาะไม่ขาดนะครับเบาะเป็นเป็น เป็นเบาะเดิมๆนะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้หุ้มนะครับผม นี่จะเป็นเบาะประมาณนี้มีคู่มือการใช้ด้วยนะครับผม มีคู่มือการใช้ด้วยนะครับนี่เป็นรถมือแรกป้ายแดงมาเลยนะครับนี่ <coughs> นี่นะครับ เป็นคู่มือการใช้ด้วยนะครับผมเป็นรถป้ายแดงมาเลยนะครับคันนี้ นะครับ เป็นรถ หนึ่งจุดหก จี นะครับผม ปีสิบสามแท้เลยนะครับสร้างรุ่นมีไฟปะ มีไฟมาส่องเป็นบ่ไม่บ่ไอ้มองเว้นหงนี่ บ่เป็นหยังอ่ะปีสิบสามนะครับปีสิบสามนะครับผม ปีสิบสามเลยนะครับคันนี้นะครับ <coughs> กระจกหน้ามีโดนก้อนหินนะครับตรงนี้นะครับแตกเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับผมนี่ นะครับโดนสะเก็ดหินตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ นะครับพี่น้องท่านใดตาไฟหน้าใหม่เลยนะครับ นี่นะครับราคาหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเราก็ขายนะครับผมแต่ทำแค่สีให้อย่างเดียวนะครับผมพวกเบาะอะไรไม่ได้ทำนะครับ ฟิล์ม ฟิล์มนี้ไม่ได้ติดนะครับไฟตัดหมอกมีมากับรถนะครับผมนะฮะ ไฟตัดหมอกมีมากับรถนะครับ ถ้างบหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับถ้างบหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันก็มีทำให้มีทำเบาะให้ติดฟิล์มให้นะครับผม นะครับ <coughs> งบหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันก็คือลอกสีให้ทั้งคันเลยลอกสีใหม่ รถบางเดิมนะครับคันนี้นะครับผม นี่ พี่น้องท่านใดชื่นชอบเป็นเครื่องเครื่องยนต์ดูโอนะครับเกียร์ออโต้นะครับผม หนึ่งจุดหก จี ปีสิบสามนะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับ <coughs> ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม อ่าพูดผิดขอโทษนะครับผมเดี๋ยวเถียพี่น้องด่าซะเนาะบอกเท่าไหร่ <laughs> ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับผม ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับพี่น้องชื่นชอบก็โทรมานะครับ <coughs> เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดูโอนะครับ <coughs> ราคา ราคานี้นะครับเราโอนใส่ชื่อให้ทุกราคานะครับผม ราคาขายมีสามระดับนะครับก็มีหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับทำแค่สีให้นะครับไม่ไม่มีออปชั่นนะครับผม นะครับไม่มีเก็บรายละเอียดนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันมีเก็บรายละเอียดแต่ไม่ใช่ลอกสีนะครับ ทำเบาะให้ใหม่นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันคือออปชั่นเต็มเลยนะครับงานลอกสีให้ทั้งคันนะครับผม นี่นะครับเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดูนะครับผม รับอีกสี่สามสี่คันก็จะปิดปีใหม่แล้วนะครับผมเพราะว่าใกล้นะครับตอนนี้รถเราเยอะนะครับ ทางนี้ก็เป็นของลูกค้าทางอำเภอบางสะพานนะครับ <coughs> อันนี้เป็นของลูกค้าอำเภอบางสะพานนะครับผมนี่เตรียมพื้นแล้วนะครับผม รอสเก็ตมาจัดทีดีนะฮะนี่นะครับเตรียมพื้นแล้วนะครับผม <coughs> คันนี้ก็น่าจะไม่ไม่รู้ว่าคันของบัวเชียดจะได้ไปหรือคันนี้จะไปได้ไปก่อนนะครับผม นี่นะฮะของลูกค้าอำเภอบางสะพานนี่ของคุณแจ็คนะครับผมคุณแจ็คนะฮะ นี่ของคุณแจ็คนะครับ นี่ คันนี้ก็เป็นของลูกค้าบัวเชียดนะครับผมเข้าห้องพ่นแล้วนะครับทีนี้เตรียมรอตัดดำนะครับผมเนี่ยคันนี้นะครับ ของลูกค้า บัวเชียดนะครับไฟอาจจะเดี๋ยวผม ไม่อยากเปิดนะครับเดี๋ยวไฟเดี๋ยวพวกแมงแมลงมันจะตกใส่ใส่ช่างเขาเดี๋ยวเขาจะทำงานยากนะต้องกราบขอโทษด้วยนะครับผม กลัวกลัวช่างเขาจะทำทำงานยากนะครับ ของบัวเชียดนะครับเข้าไปแล้วนะครับผมก็ตามด้วยของอำเภอบางสะพานนะครับ อของพี่แจ็คนะครับผม ทางด้านนู้นก็เป็นของ ด้านนอกก็เตรียมเตรียมแล้วนะครับผมเตรียมแล้วก็ต่อด้วยของอำเภอคำชีนะครับแล้วก็ของคุณพี่ตำรวจนะครับทาง ทางอะไรนะ ทางไอ หาดใหญ่ของของลูกค้ามีของลูกค้าหาดใหญ่นี่มีค่าส่งด้วยนะครับ <coughs> มันไกลนะครับผม เนี่ยนะครับของ คันนี้นะครับยังไม่มีใครจองนะครับผมรถเพิ่งมาถึงหมาดๆรถสดรถร้อนๆเลยนะครับผมสดๆร้อนๆนะครับตอนนี้มันจะเป็นชุด ที อาร์ ดี นะครับผมพวกนี้นะครับ ของแท้เลยนะฮะพวกนี้ ตัว จี นะครับ รุ่นปีสิบสามนะครับผม พี่น้องชื่นชอบก็โทรมาสอบถามกันก่อนนะครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับผม ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับ ราคาท่านถ้าผมพูดเร็วพี่น้องก็ค่อยไปรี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  อ่าฟังใหม่นะครับ replay นะครับ replay นะครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผมชุดชุดเป็นงานแท้เลยนะครับผมชุด ที อาร์ ดี งานแท้เลยนะครับ <coughs> อ่ะ ท่านใดพร้อมก็มัดจำมาได้เลยนะครับผมศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับผม ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม เบอร์โทรศัพท์ก็เป็นเบอร์โทรเลยนะครับเป็นเบอร์ไลน์ เบอร์ไลน์เรานะครับเป็นเบอร์โทรเลยนะครับ แค่แค่ท่านใส่ชื่อ เบอร์โทรศัพท์เข้าไปนะครับที่ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ตามด้วยคำว่ารินนะครับ อาร์ ไอ เอ็น มันจะขึ้นคำว่าจักรินเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดูโอนะครับรุ่น หนึ่งจุดหก จี นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับ รถเพิ่งมาถึงนะครับผม พี่น้องท่านไหนชื่นชอบก็ คุยกับภรรยานะครับคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับ หนึ่งจุดหก จี นะครับ <coughs> ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตไว้แค่นี้นะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ